รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ความสมัครสมานความสามัคคีเป็นสิ่งที่สังคมถามหาทุกสังคมทั่วโลกอยากให้สมาชิกในสังคมนั้นอยู่กันด้วยความสามัคคีอยู่กันด้วยความปรองดองอยู่กันด้วยความรัก เจริญพรท่านผู้ชม วันนี้ก็พบกับรายการอยู่เย็นเป็นสุข เป็นรายการธรรมะจากทางมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วันนี้ก็จะได้นำธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ ได้มาเผยแผ่หรือได้มาขยายความให้ ท่านทั้งหลายได้รับชมรับฟังแล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติได้ พระพุทธองค์ทรงตรัสธรรมะไว้มากมายทั้งในส่วนที่เป็นกุศลเป็นความดี ก็คือสิ่งที่ควรประพฤติปฏิบัติ อย่างเช่นในเรื่องของกุศลละมูล ความไม่โลภความไม่โกรธความไม่หลง เหล่านี้ก็เป็นความดีที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ควรประพฤติปฏิบัติเป็นอย่างยิ่ง ใครประพฤติปฏิบัติได้ก็จะนำไปสู่ความเจริญผู้นั้นจะมีแต่ความเจริญฝ่ายเดียว แล้วทำตัวเองให้เบาสบาย โดยที่ไม่ติดขัดอยู่ในเรื่องของใจกับความคิดในเรื่องของความที่โลภอยากได้ของผู้อื่นหรือ ในเรื่องของโทสะ ความเร่าร้อนในใจ ตรงนี้ลดได้ อันนี้สิ่งที่พระพุทธองค์ตรัสในเรื่องของสิ่งที่เป็น กุศล สิ่งที่เป็นอกุศลก็คือความโลภความโกรธและความหลง อันนี้ก็ ทำให้จิตใจเร่าร้อน เมื่อปฏิบัติแล้ว ก็ทำให้เกิดความเดือดร้อนในใจ เพราะฉะนั้นพระพุทธองค์ตรัสในเรื่องของสิ่งที่เป็นกุศลและอกุศลไว้มากมาย โดยเฉพาะในวันนี้เราจะได้มาคุยกันในเรื่องของ ธรรมะที่จะทำให้บุคคลให้เป็นสมาชิกที่ดีของสังคม เพราะแน่นอนว่าการที่เราอยู่ร่วมกันในสังคมนั้น จะต้องมีสิ่งยึดเหนี่ยวหรือมีข้อปฏิบัติ ที่จะให้สมาชิกของสังคมนั้นอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุขอยู่กันอย่างสมัครสมานสามัคคี ความสมัครสมานความสามัคคีเป็นสิ่งที่สังคมถามหาทุกสังคมทั่วโลก อยากให้สมาชิกในสังคมนั้นอยู่กันด้วยความสามัคคี อยู่กันด้วยความปรองดองอยู่กันด้วยความรัก จะทำยังไงมีข้อปฏิบัติอะไร ในวันนี้เราจะได้มาคุยกันในเรื่องประเด็นเหล่านี้ หลักธรรมที่พระพุทธองค์ตรัสไว้เราเรียกว่าสารานิยธรรม คือธรรมที่ทำให้ระลึกถึงกันธรรมที่ทำให้เกิดความสมัครสมานสามัคคี ระลึกถึงกันอยู่ตลอดเวลา อยู่กันในที่ทำงานก็อยู่กันอย่างมีความสุขอยู่กันในครอบครัวอยู่อย่างมีความสุข เป็นสมาชิกของสังคมก็ทำให้สังคมนั้นมีความสุข ในธรรมเหล่านั้นมีอะไรบ้าง ประการที่หนึ่ง ก็คือ การมีเมตตากายกรรม ก็คือการมี กายกรรมมีเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ต่อเพื่อนในสังคมอยู่ร่วมกัน ทุกๆคน ไม่เบียดเบียน กันด้วยทางกาย ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่นเดือดร้อนด้วยทางกาย นี้เรียกว่าเป็นกายกรรมเมตตากายกรรม แล้วก็ต้องกระทำทั้งต่อหน้าและลับหลังด้วย ต่อหน้าเรากระทำอย่างไรลับหลังเราก็กระทำอย่างนั้น ไม่เสแสร้ง เพราะว่าความเมตตานั้น ถ้าเราได้ประพฤติปฏิบัติแล้ว เป็นคุณธรรมที่ยิ่งใหญ่ เป็นสิ่งที่ทำผู้นั้น ให้เป็นผู้ มีความสุขได้ด้วยความเมตตา นี้เป็นประการที่หนึ่งเราเรียกว่าเมตตากายกรรม ประการที่สองเมตตาวจีกรรม มีความเมตตาในทางวาจาไปในเพื่อนมนุษย์ไปในเพื่อนที่อยู่ร่วมกันในสังคม ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง วาจาคือคำพูดคำพูดที่ออกมานั้น ถ้ามีจิตใจดี มีวจีสุจริต คำพูดนั้นก็จะเป็นคำพูดที่ประกอบด้วยเมตตา สร้างความสมัครสมานสามัคคีให้เกิดขึ้น แต่ถ้า เมื่อพูด เป็นวจีทุจริต พูดด้วยจิตใจที่ขุ่นมัว พูดด้วยจิตใจที่ประกอบด้วยความโลภ ความโกรธและความหลง ก็จะรังแต่ว่าทำให้สังคมนั้นแตกแยกแต่ความสามัคคี อันนี้ไม่ควรพูด เมื่อพูดออกไปแล้วก็จะสร้างความสมัครสร้างความแตกแยกให้เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นข้อนี้ วจีกรรมเป็นสิ่งสำคัญ เราจะทำยังไงให้เป็นวจีสุจริต แล้วก็เป็นเมตตาวจีกรรมด้วย การพูดที่ประกอบด้วยเมตตานั้นก็คือ จะต้องไม่พูดในการที่จะไปเบียดเบียนผู้อื่น จะต้องไม่พูดในการที่จะสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่น จะต้องไม่พูดในการที่จะสร้างความแตกแยกให้เกิดในสังคม เราต้องพูดในสิ่งที่ ให้ผู้อื่นมีความสุข พูดในการส่งเสริมให้เขาได้ดี พูดให้เกิดความ สมัครสมานสามัคคีในสังคม ทุกคำพูดที่ออกมาให้ประกอบด้วยเมตตา อันนี้การอยู่ร่วมกันก็จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข สมาชิกในสังคมก็จะอยู่กันอย่างมีความสุข นี่ประการที่สอง เมตตาวจีกรรม ประการที่สามเมตตาวโนกรรม มโนแปลว่าใจ จะคิดสิ่งใดทำสิ่งใดให้ใจประกอบด้วยเมตตา ในเพื่อนมนุษย์ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง คิดสิ่งใด ประกอบการสิ่งใดที่ประกอบด้วยความคิด ให้ประกอบด้วยเมตตา ถ้าเรานำเมตตามาเป็นนำหน้าในการคิดแล้ว การคิดที่จะเบียดเบียน คิดที่จะปองร้าย คิดที่จะให้ผู้อื่น ได้รับความเดือดร้อน ให้ผู้อื่นเสียหาย ความคิดนั้นก็จะไม่เกิด เพราะว่าคนที่ประกอบด้วยเมตตาจะไม่มีความคิดอย่างนั้น เพราะฉะนั้น เรามาฝึกมาเริ่มปฏิบัติกันว่าการที่เราจะให้อยู่ในสังคมกันอย่างมีความสุขนั้น เราต้องมาเริ่มตั้งแต่ความคิดก่อน คิดในทางที่เป็น ความดี คิดแต่ในทางที่เป็นบุญเป็นกุศล คิดแต่ในทางที่จะให้ผู้อื่นนั้นได้รับความเจริญก้าวหน้า คิดที่จะให้ผู้อื่นนั้นมีการพัฒนาในทางที่ดี ประการต่อไป ข้อที่ 4 สาธารณโภคี การอยู่ร่วมกันในสังคมนั้น แน่นอนว่าการแบ่งปันเป็นสิ่งที่สำคัญ อยู่ร่วมกันด้วยการแบ่งปันกัน ได้สิ่งใดมาก็มีการแบ่งปันมีการเอื้อเฟื้อ การเอื้อเฟื้อกันในสังคม เป็นการ สร้าง ปฏิสัมพันธ์ที่ดีให้เกิดขึ้น เพราะว่า สังคม ที่จะอยู่ร่วมกัน การให้หรือการเอื้อเฟื้อนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ คอยที่จะ ช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความลำบาก คอยที่จะเติมเต็มผู้ที่ด้อยโอกาส คอยที่จะให้โอกาสกับผู้ที่ต้องการโอกาส ต่างๆเหล่านี้เป็นการเอื้อเฟื้อกัน สิ่งไหนที่เราเอื้อเฟื้อได้ เอื้อเฟื้อกันด้วยทางกาย สิ่งไหนที่จะพอนำแรงกายมาช่วยเหลือก็ช่วยเหลือด้วยทางกาย เอื้อเฟื้อในด้านทรัพย์สิน มีทรัพย์สินที่จะช่วยกันบริจาค ในการที่จะสนับสนุนกิจกรรมของสังคมได้ เอื้อเฟื้อกันในด้วยทางใจ คิดในทางที่ดี คิดในทางให้เขาเจริญ นี่ก็สามารถที่จะ ทำให้การอยู่ร่วมกันในสังคมด้วยการแบ่งปันการเอื้อเฟื้อนั้น เกิดขึ้นแล้วก็เป็นประโยชน์กับสังคม สังคมจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความรัก มีความสมัครสมานสามัคคี การเอื้อเฟื้อ การให้การสนับสนุนเป็นสิ่งที่สำคัญ ที่เราทุกๆท่านจะได้ช่วยกัน จรรโลงสังคมนี้ให้อยู่อย่างมีความสุข สมาชิกในสังคมก็จะมีความสุข ด้วยการที่จะเอื้อเฟื้อแบ่งปันกัน นี้เป็นประการที่ 4 ประการที่ 5 ศีลสามัญญตา การมีศีลเสมอเหมือนกัน อยู่ในสังคม ที่มีเงื่อนไข มีกฎหมาย มีระเบียบ มีข้อบังคับ มีกฎเกณฑ์สังคม การยอมรับ ในเรื่องของกฎหมาย เรื่องของข้อบังคับระเบียบกฎเกณฑ์ของสังคมแล้ว ก็จะอยู่กันอย่างมีความสุข การศีลสามัญญตานั้นก็คือมีศีลเสมอเหมือนกัน อนุโลมว่าการอยู่ร่วมกันในสังคมนั้นก็คือเรามีกฎหมายบ้านเมือง มีจารีตของสังคม มี วิธีการระเบียบข้อบังคับของสังคมในการที่จะปฏิบัติร่วมกัน ถ้าอยู่ร่วมกัน อย่างเคารพในกฎเกณฑ์อย่างนี้ ก็จะทำให้สังคมมีความสุข ศีลสามัญญตา ที่จะให้เกิดเป็นผล ให้เกิดเป็นความ สมัครสมานสามัคคีเกิดได้นั้นก็คือจะต้องเคารพ ในกฎหมายกฎเกณฑ์ของสังคมให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน ทำสังคมนั้นให้มีความสุข ไม่เกิดความแตกแยก ไม่เกิดความ แตกสามัคคี ด้วยการเคารพในกฎเกณฑ์ของสังคมเคารพในกฎหมาย นี้ เป็นศีลสามัญญตา การมีศีลเสมอเหมือนกันนั้นจะอยู่กันอย่างมีความสุข ไม่คอยที่จะ เบียดเบียนกัน ประการต่อไปประการที่6ทิฏฐิสามัญญตา การมีความเห็นเสมอเหมือนกันทิฏฐิแปลว่าความเห็น สามัญญตาคือเสมอเหมือนกัน การที่เราจะมีความเห็นเสมอเหมือนกันในการอยู่ร่วมกันในสังคมนั้น แน่นอนว่า คนเรามีความต่าง ในเรื่องของภูมิจิตภูมิธรรม ในเรื่องของโครงสร้างสรีระ ในเรื่องของ ภูมิของแต่ละคน หรือว่าสถานะแต่ละคน หรือว่าภูมิหลังแต่ละคนมีความแตกต่างกัน ความคิด ก็จะมีความแตกต่างกัน ความเห็นก็จะมีความแตกต่างกัน แต่จะทำยังไงให้เราอยู่ร่วมกันในสังคมได้ ให้เป็นความเห็นที่เสมอเหมือนกัน เพราะฉะนั้น กฎเกณฑ์หรือเงื่อนไขทางสังคมต่างๆ ที่เราจะ ดำเนินชีวิตไปให้ ได้ด้วยกันนั้น จำเป็นที่จะต้อง มีจุดร่วม ที่จะต้องดำเนินชีวิตไปด้วยกัน ส่วนจุดต่างในเรื่องของความเห็นความคิดนั้น ทุกคนมี แต่อาจจะต้องสงวนไว้ ในบางแง่มุมในบางเรื่องบางอย่าง เพราะว่าถ้าทุกคนนำจุดต่าง ขึ้นมาในสังคมทั้งหมด ก็จะทำให้เกิดความวุ่นวายเกิดในสังคมได้ ดังนั้นจึงมีสิ่งที่จะต้องมีกฎหมายหรือมีกฎสังคมเข้ามาเกี่ยวข้อง เป็นเงื่อนไขในการที่จะอยู่ร่วมกันในสังคม ทิฏฐิสามัญญตาข้อนี้ ถ้าทุกคน มีมาร่วมในจุดร่วมเดียวกันได้ ก็จะทำให้ อยู่ในสังคมอย่างมีความสุข สร้างความเห็นที่เป็นส่วนรวมของสังคมให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน ก็สามารถที่จะพัฒนา สังคมนั้นให้มีความสุขได้ สังคมประเทศชาติ ก็จะต้องพัฒนาไปข้างหน้าอยู่ตลอดเวลา การที่จะพัฒนาให้เกิดขึ้น ต้องอาศัย บุคคล ทุกชนชั้นทุกเพศวัยที่อยู่ร่วมในสังคมร่วมกันในการพัฒนา ไม่ใช่เป็นของคนใดคนหนึ่ง การที่เรามาสร้างความเห็นให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน อยู่กันในสังคมนั้น ก็จะทำให้ อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ให้เป็นทิฏฐิสามัญญตาให้ได้ นำความเห็นนั้นให้มาเป็นไปในทิศทางเดียวกันให้ได้ สังคมหรือประเทศชาติก็จะอยู่อย่างมีความสุขเราก็จะเป็นสมาชิกของสังคมที่มีความสุข อันนี้ต้อง นำไปประพฤติปฏิบัติหาแนวทางกันให้ได้ นี้เป็นสารานิยธรรม6ประการ ที่ทุกคนทุกท่าน ที่อยู่ร่วมในสังคมเป็นสมาชิกของสังคม จะนำไปประพฤติปฏิบัติ แล้วก็ เป็นสมาชิกที่ดีของสังคมได้ ธรรมะที่พระองค์ตรัสนั้น ล้วนแต่จะนำไปประพฤติปฏิบัติได้ ทุกข้อ แล้วก็ธรรมะนั้นให้ผลกับผู้ปฏิบัตินั้น ผู้ปฏิบัตินั้นก็จะเห็นผลเองเพราะว่าธรรมะที่พระองค์ตรัส เป็นปัจจัตตังเวทิตโพปิญญูหิ คือรู้ได้เฉพาะตน เมื่อเรานำไปปฏิบัติแล้ว เราก็จะเห็นผล ว่าสิ่งที่เราปฏิบัตินั้น จะเกิดผลกับเรา เกิดผลในประเด็นไหนก็คือธรรมะย่อม รักษาผู้ปฏิบัติไม่ให้ตกไปในที่ชั่ว เราปฏิบัติธรรมะที่พระองค์ตรัส เราก็จะนำพาชีวิตของเราไปสู่แนวทางแห่งความดีได้ นี้เป็นประเด็นสำคัญ ในเรื่องของเมตตา ควรที่จะปลูกให้มีขึ้นในจิตในใจของทุกๆคน ปลูกเมตตาให้มีขึ้นทั้งในด้านทางกาย เมตตาในด้านวาจา เมตตาในด้านใจ สามข้อเบื้องต้นในสารานิยธรรมเป็นเรื่อง สิ่งประการสำคัญที่ผู้ปฏิบัติจะต้องกระทำให้เกิดมีขึ้นให้ได้ เพราะถ้าเรามีเมตตา ในการที่เราจะทำพูดคิด ทำพูดคิดให้ประกอบด้วยเมตตาแล้ว ผู้กระทำนั้น ก็จะมีความสุข เพราะว่าเป็นผู้ที่มีเจตนาดี ไม่มีเจตนาที่จะปองร้ายไม่มีเจตนาที่ทำร้ายไม่มีเจตนาที่จะให้ร้าย เมื่อเจตนาประกอบเป็นกุศลแล้ว ความสุขก็จะเกิดขึ้น ฉะนั้น วันนี้ก็ขอมาเชิญชวนทุกท่าน ให้มาปลูกเมตตาให้เกิดขึ้น ในกายวาจาใจของเรา ถ้าเราปลูกเมตตาให้เกิดขึ้นในกายวาจาใจของเราแล้ว เราจะอยู่อย่างมีความสุข และท่านสามารถนำไปปฏิบัติได้ เช้าขึ้นมาวันนี้ ลองใช้เมตตานำหน้า พบเจอสิ่งใดประการแรกเมตตาทางกาย ก็มีการยิ้มแย้มแจ่มใสเกิดขึ้น พบเจอผู้คนให้มีความยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่ทำ อาการหรือทำสีหน้าแววตา ที่เป็นจะคิดร้ายปองร้าย มีความยิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบาน นี้ประการแรกที่เราได้แสดงออกทางกาย การเมตตาที่แสดงออกทางกายนั้น เมื่อเราแสดงออกแล้ว คนรอบข้าง ก็จะสัมผัสได้จะรับรู้ได้ ประการที่สองคือเมตตาที่เราจะแสดงออกทางวาจา เมื่อมีรอยยิ้มแล้วคำพูดวาจาที่จะหลุดออกจากปากของเรา ให้เป็นคำพูด ที่ประกอบด้วยเมตตา พูดด้วยวาจาอ่อนหวานพูดด้วยความเบิกบานพูดด้วยความสมัครสมานสามัคคี ใจก็จะคิดแต่ความดีใจก็จะคิดแต่สิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศล ท่านสามารถกระทำได้ วันนี้ได้นำธรรมะในเรื่องของ สารานิยธรรมธรรมที่จะให้ระลึกถึงกันการทำที่จะทำให้เป็นสมาชิกที่ดีของสังคมได้ มาให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้รับชมรับฟังสามารถนำไปประพฤติปฏิบัติได้ในท้ายที่สุดนี้ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านจงเป็นผู้มีความสุข อยู่เย็นและก็ให้เป็นสุขขอเจริญพร
มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยเป็นมหาวิทยาลัยพุทธศาสนา ที่มีพันธกิจในการผลิตบัณฑิต การวิจัย และบริการวิชาการ พร้อมกับทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ดังนั้นโครงการสาธุโขบรรพชา การบวชนั้นแลดี จึงเป็นโครงการที่ ให้บริการวิชาการกับสังคมพร้อมกับทนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม โครงการนี้ เป็นโครงการที่มหาวิทยาลัย ได้รับ พระเมตตา จากเจ้าพระคุณสมเด็จพระวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก พระองค์ผู้เป็นนายกสภามหาวิทยาลัย เมื่อมหาวิทยาลัย ได้ไปกราบทูล ในโครงการนี้ พระองค์ ทรงชื่นชม และก็ ให้ ความอุปถัมภ์ในโครงการนี้ โดยเฉพาะ ว่าเป็นโครงการอยู่ในพระอุปถัมภ์ของพระองค์ และให้ใช้วราชบพิตร ในการบรรพชา พร้อมพระองค์ทรงเสด็จลงมาเป็นพระอุปัชฌาย์เองด้วย
เป็นที่ อัธยาศัย ของพระภิกษุสามเณรต้องอย่างถูกต้อง
ดังนั้น จึงถือว่าเป็นพระเมตตาคุณอย่างยิ่ง ดังนั้นโครงการสาธุโขบรรพชา จึงเกิดขึ้น ด้วยการร่วมแรงร่วมใจกัน ของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ที่จะทำให้พันธกิจของมหาวิทยาลัยนั้นดำเนินการไปได้ด้วยดี จึงได้ประกาศรับสมัคร นักเรียน ที่มีคุณสมบัติตามที่มหาวิทยาลัยประกาศ เพื่อจะได้มาซักซ้อมทำความเข้าใจ ตลอดถึงคำขวัญ นาคที่จะบรรพชาเป็นสามเณร ดังนั้นโครงการนี้ เราบวชในเดือนธันวาคม ก็เป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้ ถวายพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ซึ่งเป็นที่เคารพรักของปวงชนชาวไทยในสิ่งที่สามเณรทั้งหลาย ได้เข้ามาบวช ในโครงการนี้แล้ว ทางมหาวิทยาลัย ก็จะได้จัด เรื่องการอบรมคุณธรรมจริยธรรม และพื้นฐานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของคนไทย ดังนั้น จึงเชื่อมั่นเป็นแน่แท้ว่าการที่บุตรหลาน ได้เสียสละ เวลาในช่วงปิดเทอม เข้ามาศึกษาวัฒนธรรมประเพณี ได้เข้ามาบวชแล้ว ย่อมจะเกิดผล กับบุตรหลานของท่านเป็นแน่แท้ จึงขอเจริญพร และก็อนุโมทนาสาธุ กับทุกท่าน ที่ได้ร่วมโครงการ
ทำพูดคิดให้ประกอบด้วยเมตตาแล้ว ผู้กระทำนั้น ก็จะมีความสุข เพราะว่าเป็นผู้ที่มีเจตนาดี ไม่มีเจตนาที่จะปองร้าย ไม่มีเจตนาที่จะทำร้าย